ยินดีต้อนรับเข้าสู่แซนดี้พาดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ FCTP ทุกท่านนะคะ วันนี้แซนก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการอัปโหลดคลิปอีกหรือเปล่านะคะ แต่ก็ต้องขอทำคลิปสั้นๆไว้ก่อนนะคะ อาจจะทำเป็นคลิปไปประมาณ 10 นาทีนะคะ 20 นาทีโหลดก็ยังยากนะคะ 10 นาทีนี่ก็นานเหมือนกัน แต่ก็ยังได้กว่าคลิป คือแซนมีโทรศัพท์หลายเครื่องอยู่นะคะ เครื่องหนึ่งก็ถ้าทำคลิปยาวเนี่ยนะ แซนก็จะโหลดไว้คลิปยาวเครื่องหนึ่งเลยนะ ดูที่มันจะได้เมื่อไหร่นะคะ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งแซนก็จะพยายามตัดออกมาเป็นช็อตๆไปก็คือ EP ไป เพราะว่าคลิปเราได้อัดเต็มไปแล้วอะนะคะแต่วันนี้จะไม่อัดเต็มนะคะ เราทำเป็นช็อตๆไปเลยดีกว่านะคะ ก็เพราะว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่าวันนี้มันเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าแซนไม่ทราบนะคะ เพราะว่าดูการโหลดตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงนาที 1 2 3 4 5 6 7 มันจะไปถึง 100นะ 100% เนี่ยนะ มันก็จะไวอยู่นะทุกคนปึ๊บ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 แต่มันไปค้างที่ 99% มันเหลืออีกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ยมันไม่ไปนะ ถ้ามันไป 100% ก็คือคลิปนั้นจะลงได้แล้วนะก็งงอยู่นะ ก็เคยเจอประสบการณ์อันนี้มาแล้วนะ ครั้งหนึ่งนะคะ มันทำให้เราอารมณ์เสียมากๆ ในการที่รู้ไหมว่าเวลาเรามีประเด็นหรือเรามีอะไรอยู่ในสมองอยู่แล้ว แต่เราต้องไปรอคลิปโหลดได้หรือไม่ได้เนี่ยนะ คือบอกไม่ถูกเลยนะ วันนี้ข่าวสารก็มีเยอะแยะมากมาย เช่นเคยนะคะ แต่เราก็จะจับเอาจุดที่สำคัญสำคัญมาหลังจากข่าวร้ายนะ หลายวันมาก็ข่าวร้ายนะคะ เอาลอตเตอรี่ก่อนนะคะ เราลอตเตอรี่ก่อน เดี๋ยวเราจะไปเอาการเลือกตั้ง เดี๋ยวเราจะไปเอาตายายเจอหลานในรอบ 2 ปี 3 ปีไหมนะ 2 ปีไปอยู่จำปาดงคือไม่ได้เห็นหน้าเลย 3 ปีตอนที่ยังไม่ได้ย้ายก็พอเห็นหน้าบ้าง เราจะเอาเป็นช็อตๆไปนะทุกคนนะ คือรางวัลน่ะนะแซนไม่แปลกใจเลยนะทำไมถึงออกมาแบบนั้นนะคะ ก็คือนะแซนเชื่อว่ายายอุ่นเนี่ยนะเป็นอะไรที่เขาเรียกอะไรดีอะขอใช้คำว่านิยามก็แล้วกันสำหรับยายอุ่นนะก็คือแกน่าจะเป็นตัวแทนเอาตัวแทนก็แล้วกันนะคือเท่าที่เรารู้จักยายมาในกระแสข่าวดังนะคะแกจะเป็นคนพูดดีทำดี คิดดี พูดจาเนี่ยนะ ทุกคนจะเห็นว่าเขาพูดจาไม่เคย ถ้าจะพูดไปบอกไม่เคยทำให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจนะ แม้ใครจะจอดคุยด้วย แม้ใครจะถามถึงแม้ใครจะอะไร คือใครจะไม่ได้ความเจ็บช้ำน้ำใจจากยายอุ่นเลย แม้แต่ตัวลูกสะใภ้ที่มันปกติแล้วครอบครัวไหนก็มีที่ลูกสะใภ้กับแม่ผัว มันจะมีโน่นนี่นั่น แต่แตนเชื่อเลยว่าแม้แต่เอสเตยเองก็ไม่ได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจจากคุณยายนะ เพราะว่าแอดเบนก็เป็นคนที่ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยอะไรทำนองเนี้ยนะแซนเลยนิยามของคำว่ายายจากไปทำไมไปเกี่ยวกับลอตเตอรี่เรื่องอะไรมันมีหลายอย่างไม่ใช่แค่ลอตเตอรี่นะ คือแซนนิยามว่ายายเขาจะไปเลือกที่จะไปณเวลานี้นะ คือเขาหมดอายุขัย ณเวลานี้ มันเหมือนเรา fix ภาษาไทยคืออะไรอะ fix มันเหมือนเราจัดแจงไว้อยู่แล้วอะไม่ใช่เราสิจะพูดยังไงดี มันเหมือนลิขิตมาแบบนั้นเอาดีลิขิตมาแบบนั้นนะพอแกรู้ไหมว่าก่อนหน้าที่แกจะเสียชีวิตวันนี้คือหนักเช้าเย็นไปเลยนะ เมื่อวานมีคนแต่พูดว่าเออแกยังพูดได้ดีอยู่เลย ไม่คิดเลยว่าวันเช้ามาจะรู้สึกแย่ แล้วก็บ่ายมาก็ไปเลย มันเหมือนลิขิตไหมไวไหมนะไม่ใช่ว่าไปกระทันหัน เราไม่ใช้คำนี้เพราะว่าแกป่วยมาแล้ว แกไม่ได้ไปกระทันหัน แต่มันคือไปเหมือนว่าเมื่อวานมันไม่น่าจะเป็นวันนี้มาเสียเลย มันเหมือนอะไรไหม ไป fix เต่ง ไปลิขิตเต่งให้ไปเจอกับวันที่เลือกตั้งนะ อันนี้คือจะโยงไปหาลุงกับป้ากับน้องๆ กับตากับยายนะ อันนี้คือแล้วลอตเตอรี่ล่ะนะลอตเตอรี่ทำไมข้างบนสองตัวถึงเป็น 00ทำไมข้างล่างถึงเป็น 51 เราไม่เอาตัวอื่น ค่าหมดทุกตัว 0 ก็คือคนเสียชีวิตนะ 00 คนเสียชีวิต ไปดูแม้แต่ใครที่เขาดูเลขอะเลข 0 จะเปรียบเสมือนคนเสียชีวิต คือเหลือแต่ศูนย์ศูนย์ก็คือคนเสียชีวิตนะ เอาถ้าทำไม 00 น่ะ ก็หลานแม่ดา 1 ยายอุ่น 1 ก็เป็น 00 51 51 มาจากยายได้ไปณตอน 3 โมง 51 นาที แต่บางคนก็บอกว่า 4 โมงนะ 4 โมงนั่นแหละมันค้างคา บางคนเขาไม่ไปนับนาทีแบบนั้นเขาจะนับ4 โมงอย่างนี้ก็ไปเลย แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นการลงบันทึกเขาจะบันทึกทุกวินาทีหรือนาทีนี่แหละนะว่ากี่โมงกี่นาทีเหมือนเราคลอดเด็กเหมือนกัน6 โมงกี่นาทีคลอดเด็กเด็กออกมาลืมตาดูโลกกี่โมงกี่นาที6 โมง 10 นาทีเขาก็จะเขียน6 โมง 10 นาทีเขาไม่เขียน6 โมงเขาไม่เขียนเหมือนกันคนเสียชีวิตเขาก็จะจับเวลานาทีก็ต้องจับไปด้วยนะก็คือ3 โมง 51 นาทีนะ51ก็คือเวลาที่สุดท้ายที่จากไปคือลมหายใจกึกคือ51ก็ออกข้างล่าง51 15หน้า51 51 51แล้วก็00ก็คือ ผู้เสียชีวิตก็คือ2รายนะคะก็คือ ในอันนี้ก็คือความเชื่อนะทุกคนความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ที่จะพอจะอธิบายได้จากสิ่งที่มันเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็คืออธิบายให้ฟังว่ามันเป็นไปได้แบบนี้แบบนั้นนะคะไอแซนเองก็ซื้อใน ที่ลอตเตอรี่นะคะคือแซนไม่ชอบซื้อลอตเตอรี่นะคะแซนเบื่อมากเมื่อก่อนโอ้หลายสิบปีค่ะแซนเคยซื้อลอตเตอรี่นะคะ มันไม่ถูกเพราะลอตเตอรี่ที่เมืองนอกเขาให้เราวงเอาเอง มันไม่มีเลขที่เราอ๋อโอเคโอเคง่ายซื้ออะไรเผื่อฟลุกนะ ก็ไม่ต้องไปคิดเลข6ตัวแต่ที่นี่มันต้องวงเอาเองอะแล้วมันมีแค่40เองทุกคน1 ถึง 40มันแซนไม่ซื้อนะแซนไม่เคยซื้อแต่ลูกชายเนี่ยเอาเคยมาขอให้แซนวงในลอตเตอรี่2 ครั้งนะ ครั้งก่อนโน้นนานละมันเป็นวัน อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละสำคัญนะเมื่อวานนี้ ไม่ใช่สิเมื่อวาน เมื่อวันก่อนแต่เมื่อวานยายอุ่นเสียชีวิตวันที่31เมื่อวานวันที่1ใช่ไหมวันที่1วันที่1น่ะ ก็ลูกชายก็เอาใบลอตเตอรี่มาให้มามีวงนะคะเอามาให้แม่วงแม่วงแซนบอกว่าเอ้าเฮ้ยไม่เคยซื้อไม่อยากซื้อรู้ว่าไม่เคยมีโชคมีลาภในทางนี้นะฮะ ลูกก็บอกว่าเสี่ยงน้อยมันปีใหม่ก็คือปีใหม่จีนเนี่ยตรุษจีนนะก็แซนก็วงเกี่ยวกับเลขของยายอุ่นทั้งหมดเลยนะเริ่มแรกก็คือ เดือน1เดือนมกรา75 76เพราะแซนรู้ว่าแกอายุ75ย่าง76แซนก็เอาไปเลย76 75 76 3ตัวแล้วนะให้วง6นะแล้วก็แซนวง4 โมงเย็นแซนไม่ได้เพราะมันไม่มี51มันไม่มีอะไรตรงนี้เลยนะแซนก็เอาเป็น 4 โมงเย็นเสียชีวิตนะ ก็4ละนะ4ละแต่70 75กับ76มันไม่มี แซนก็กลับเอากัน75ถ้าเราจะเอาไปก็57เลขมันมีแค่40มันไม่มี57นะก็ต้องแยกนะ อะไรอ่ะ76นะก็67เหมือนกันไม่มีเราก็ต้องแยกคือ แซนไม่หวังอ่ะก็แต่ก็คิดว่า ลูกเอามาให้เสี่ยงไม่รู้จะไปวงตรงไหนดีถ้ามันเป็นเหมือนเมืองไทยอ่ะนะก็เราก็จับเอาเฉยเลยใช่ไหมแต่อันนี้ต้องให้เรามากาเราจะกาเลขตรงไหนดีล่ะเราจะเอาตรงไหนล่ะนะก็เราไปวงเกี่ยวกับเรื่องของยายอุ่นทั้งนั้นเลยนะก็นะก็ได้แค่ไม่กี่ตัวเองอายุนี่มันได้เลยนะเพราะว่าจะกลับหน้ากลับหลังมันก็ไม่มีเพราะมันเลข1ถึงแค่มี40เองที่ให้เราวงให้เราวาดอ่ะนะประเด็นต่อมาก็คือเลือกตั้งอยู่มีชีวิตก็ทำแต่ความดีนะเมื่อจะจากโลกนี้ไปก็ยังจะ เหลือแต่ความดีนะ ญาติพี่น้อง ผู้คนมาเต็มบ้านเลยทุกคนนะเพราะแกเป็นที่น่านับถือนะคิดดีทำดีไม่เคยคิดร้ายกับใครนะจากไปก็เลือกเวลาที่จะไปในช่วงที่วันที่1ก็คือวันเลือกตั้งทำไมถึงเลือกวันนั้นนะ แซนเชื่อในสิ่งเหล่านี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ลุงนะพาลูกพาเมียมาเลือกตั้งในเขตพื้นที่ของตัวเองนะ ถ้าไม่มีวัน ถ้าไม่มีศพนะเอาเป็นพูดแบบนี้ก็แล้วกันของยายอุ่นนะลุงก็จะพาป้าไปเลือกตั้งกลับมาก็มาแวะที่บ้านสี่กอแป๊บหนึ่งแล้วก็คงจะกลับไปที่จำปาดงเหมือนเดิมนะ ครั้งนี้มันจะพิเศษเหมือนกว่าครั้งอื่นๆก็คือ ทุกครั้งมาก็จะมากันแค่สองผัวเมียหรืออาจจะมีน้องน้ำมนต์มาด้วยน้อยมากแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่น้องโอมจะต้องมาด้วยเพราะว่า เป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะมีการเลือกตั้งก็คือน้องอายุครบ18ปีบริบูรณ์นั่นเองนะคะ ทุกคนลองคิดดูว่าถ้าไม่มีงานศพ ยายอุ่นลุงพาลูกพาเมีย มาที่ เลือกตั้งเสร็จแล้ว ลองหลับตานึกไปว่า ไม่มีศพยายอุ่นนะ เลือกตั้งเสร็จแล้วลุงกับป้าจะไปไหน อาจจะไปเที่ยวที่อื่นเพราะอะไร เพราะว่า ลูกคนแรกคือน้องโอมเป็นครั้งแรกที่ติดรถมาด้วย อาจจะไม่แค่มาเยี่ยมบ้านที่สี่กอเสร็จแล้วก็กลับจำปาดงเลยนะ มานะมาแน่เพราะว่าน้องโอมน้อยครั้งที่จะมาก็คงอยากมาดู บ้านบ้างความเปลี่ยนแปลงสี่กอ ความเปลี่ยนแปลงในบ้านของตัวเองที่อดีตเติบโตมาจากตรงนั้นนะ อาจจะต้องเลือกตั้งเสร็จก็คงจะพาเข้าบ้านดิกกี้บ้างดูต้นทุเรียนดูโน่นดูนี่เสร็จนะก็คงกลับ หรืออาจจะพาไปเที่ยวงานมันมีงานกาชาดทุกคนนะแซนรู้ว่ามันมีงานกาชาดอาจจะไปเที่ยวงานกาชาดแล้วก็กลับเลยนะแต่ รู้ไหมว่าทุกคนคิดไหมว่าจะกลับจะเป็นแบบที่แซนพูดหรือว่า จะให้น้องไปหาตาหายาย โดยที่ไม่มีศพยายอุ่นนะไม่มีนะไม่มีนะเชื่อว่าไม่ no นะไม่มีไม่ไปเพราะปกติก็ไม่ให้เด็กไปอยู่แล้วนะไม่ใช่ไม่ให้เด็กไป คือมันไม่มีโอกาส โอกาสมันไม่ดีนะโอกาสมันไม่มี นั่นหมายถึงว่าพอมีศพยายอุ่นมันทำให้ทุกอย่างเหมาะเจาะไปหมด เหมาะเจาะหนึ่งน้องก็มาเลือกตั้งเป็นครั้งแรก นะเหมาะเจาะที่ว่า คนเขาไม่ได้อยู่บ้านอะ ถ้าไม่มีงานศพก็ทุกคนอยู่แต่ในบ้านของตัวเองใช่ไหม หลานก็คงไม่กล้าไปบ้านยายแล้วไปก็คงไม่เจอเพราะอะไรเพราะตากับยายไปที่ทุ่งนาอยู่ที่ทุ่งนาทุกวัน แต่วันนี้ไม่ไปเพราะหนึ่งเลือกตั้ง สองเพราะศพยายอุ่น หลายคนไม่ไปทุ่งไปนา นั่นก็คือโอกาสที่น้องโอมนะมาเลือกตั้งครั้งแรก ก็อาจจะได้แวะหาตาหายายเพราะตายายเขาต้องอยู่แล้วก็ไปงานศพ มันสำคัญมากชาวบ้านนะทางบ้านนอกของแซนก็เหมือนกัน ทุกคนบางคนน่ะหยุดไร่หยุดนานะถ้าสนิทกันมากๆก็คือวันนี้ไม่ไปทำไร่ทำนาเพราะว่าไปช่วยงานศพนะถ้าปกติเป็นวันธรรมดาไม่ใช่วันเลือกตั้งแล้วไม่ใช่งานศพของยายอุ่นตายายอยู่ไหนอยู่ทุ่งนานนน้องมาเลือกตั้งน้องจะเจอตายายไหมไม่เจอนะคือมันเหมาะเจาะอะทุกคนมันเหมือนว่ายายอุ่นเนี่ยเป็นตัวนำที่ทำให้ทุกอย่าง ในชีวิตของเขามีแต่ทำดีพูดดีทำดีคิดดีนะแม้แต่จากไปสิ่งที่หลงเหลือไว้ก็คือมีแต่สิ่งดีๆนะมีมันช่างเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้อันนี้คือแซนพูดถึงนะก็แซนเห็นถึง FC หลายคนแม้แต่คนรอบข้าง หรือแม้แต่ชาวบ้านที่อยู่สี่กอเนาะเห็นบรรยากาศที่มัน นานแล้วไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ มีความดีใจกับตากับยายและ มุมมองของ ตรงเด็กก่อนตรงหลานสองคนก่อน คือหลานสองคนเขาเป็นคนแบบคงไม่ดีด้าเหมือนปู่ย่าตายายเนี่ยนะโอ้ยตาดีใจเห็นไหมหลานจะมาแล้วคือถ้าเป็นแซนแซนก็อย่างนั้นนะตาเดี๋ยวหลานก็จะมาแล้วนะเนี่ยคือจะแหย่ตาเล่นแบบเนี้ยนะก็เป็นความที่ดีใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมก็คือ มันมีความผูกพันนะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้ว ตอนที่มีประเด็นเรื่องราวทุกอย่างก็ไม่สามารถพูดคุยกัน ไปมาหาสู่กันได้ แถมตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าไปมาหาสู่กัน ไปอยู่สักไกลเชียวเงี้ยนะ ก็พอจะได้เจอโอ้โหเป็นใครนะ อันนี้คือความรู้สึกของเด็ก เด็กนะก็จะ แซนเชื่อว่าเฉยๆนะไม่ถึงกับเขาเรียกอะไรอ่ะ จะพูดยังไงดี คือเด็กเขาไม่คิดอะไรมากอ่ะเขาเด็กเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ฮะไปก็เยี่ยมดิ ไปก็ไปหาได้ไม่เห็นมีอะไรเลย คือเขาไม่ได้เอามาเป็น ข้ออคติในใจอ่ะ ไปหาตาหายายทุกคนตื่นเต้นทำไม ก็ผมเป็นหลานอ่ะ ผมไปเยี่ยมมันก็ไม่เป็นไรนี่ คิดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นประมาณนี้ คือความรู้สึกของเด็กๆแต่ตากับยายเนี่ยนะเราเห็นคลิปของป้ากันแล้วใช่ไหม อะไรนะ เสือยิ้มยากไปเจอตายิ้มง่าย ยิ้มกว้างด้วย
สองหลานหนึ่งยิ้มยากหนึ่งร่าเริง เจอยายโอ้โห ยกมือไหว้กอดกันแบบนะ ดีใจยายดีใจมากๆ เราเห็นชัดเจนนะคะแต่เราไม่เห็นขนาดเราเห็นไกลๆนะ ทุกคนเห็นถึง action อะที่พอหลานยกมือไหว้ยายก็เข้าไปโอบไปกอดอะไรเงี้ยนะ ก็คือเป็นอะไรที่ก็เนาะความรู้สึกไม่ต้องไปดูอะไรไกล มันหลายปีที่ไม่ได้เจอกันใช่ไหมมันไม่ใช่เจอกันธรรมดาก็คือบางทีอย่างเช่นน้องน้ำมนต์มาเนี่ยน้องก็ไม่กล้าที่จะไปหาตากับยาย ไม่ใช่พ่อแม่ห้ามนะ มันก็ไม่ได้บ่อยครั้งด้วยที่น้อง จะตามมาที่สี่กอหลังๆมาน้องโตเป็นหนุ่มโอ้โหสูงมากนะ ก็ไม่ค่อยตามมาแล้วเป็นเริ่มมีโลกส่วนตัวละแม้นคือตัวน้องน้ำมนต์นะ น้องโอมนี่เป็นโลกส่วนตัวนานแล้วพอเด็กโตขึ้นเป็นวัยรุ่น teenager เนี่ยนะก็คือ โลกส่วนตัวเขาจะสูงนะมันจะเป็นแบบนี้กันทุกรายนะมันจะโลกพอเป็นวัยรุ่นแล้วโลกส่วนตัวจะสูงมากน้อยแล้วแต่ส่วนบุคคลนะเราจะเห็นลูกเราบางคนอะเมื่อก่อนเราซื้อผ้าซื้อเสื้อผ้าให้ใส่ เราทำนั่นทำนี่ให้พอ เป็น teenager มาก็ ไม่เอาแม่อย่าซื้อมาผมไม่ใส่แม่อย่าซื้อมาหนูไม่เอาหนูไม่ใส่อย่างเงี้ยนะก็คือนี่ก็คือโลกส่วนตัวสูงแล้วนะ
เอาจริงๆเนี่ยตาเนี่ยดูตื่นเต้นมากแต่งตัวหล่อรอหลานเลยนะคือมันเป็นความคิดหรือความภูมิใจอะไรของส่วนบุคคล จริงๆนะอย่างเช่นความรู้สึกของตาเนี่ยทำไมถึงตื่นเต้นเพราะว่าน้องโอมเนี่ยเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเขาไม่ชอบวุ่นวายแต่ถ้า มาหาตาเนี่ยก็จะต้องแสดงออกนิดนึงไม่เก็บตัวเหมือนอย่างที่เคยเป็นเงี้ยมันก็เลย ทำให้ตาภูมิใจว่า เด็กให้เด็กไม่อะไรอ่ะไม่มี
กิริยาแบบ ส่วนตัวจนลืมมองข้ามตาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรทำนองเนี้ยนะไอความรู้สึกของแซนแล้วอีกอย่างหนึ่งความคุ้นเคยอ่ะน้องจะส่วนตัว โลกส่วนตัวสูงขนาดไหนความคุ้นเคยจะทำให้น้อง ไม่มีกำแพงกั้นอ่ะนะก็คือ เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอ่ะความคุ้นเคยความผูกพันมันอยู่ตรงนั้นนะเนาะไม่มีอะไรแบบเหินห่างไม่มีอะไรแบบเคอะเขินอ่ะแต่งตัวหล่อนะขับซาเล้งไปรอที่บ้านของบ้านงานทุกคนบอกว่าลุงป้าอะไรที่ไปส่งยูทูบเบอร์ไปส่ง น้องปุ๊ ที่เขตสกลนครเลือกตั้งแล้วก็ไปส่งแอดเปียวที่บ้านมะนาวเลือกตั้งแล้วก็มาส่งป้ากับน้องโอมครั้งแรกเลือกตั้งก็ที่สี่กอใช่ไหมแล้วถ้าไม่ใช่ไม่มีงานของยายอุ่นอ่ะเขาก็จะไม่มานั่ง รวมตัวพูดคุยพบปะกันใช่ไหมมันเหมือนเป็นงานจัดขึ้น เหมือน meeting เพื่อความสมานสามัคคีอะไรทำนองเนี้ยคือนี่แซนเชื่อว่ามันเป็นแรงอะไรบันดาลอะไรของยายเขาหรือเปล่านะก็คือจากไปยังจะใช้พิธีในงานของตัวเองสมัครสมานนะแซนเห็นตาไปนั่งแล้วก็พูดเย้าแหย่ลูกเขยนะ เหมือนเสมือนเมื่อก่อนตอนที่ตาออกจาก น้าหรือออกจาก นางหวายมาอยู่ที่ลุงอ่ะตอนนั้นที่มีประเด็นทะเลาะกับยายแล้วมาอยู่กับลุงเขาก็จะใช้วิธี มันเหมือน ไม่ได้แซวแซวแซวไม่แขวะไม่ได้แขวะไม่ได้แซะมันแซวบอก อันนี้เอาให้ลูกเขยนะ วันนี้ลูกเขยปีนี้ได้ข้าวกี่กระสอบลูกเขยก็คือพยายามจะพูดเสียงดังๆให้ชาวบ้านรู้ว่าฉันน่ะนะให้เกียรติลูกเขยนะฉันพูดถึงลูกเขยนะฉันทักทายลูกเขยนะอะไรทำนองเนี้ยแกจะพูดเสียงดังนะ อันนี้คือช่วงที่ลุงกับป้ามาแล้วก็กราบศพเสร็จแล้วมอบ งานร่วมมอบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าเรียกปัจจัยหรือเปล่านะมอบ บุญช่วยร่วมทำบุญ FC ที่ เขาให้ร่วมบุญก็เอาไปมอบให้กับเจ้าภาพนะ แล้วก็ จากนั้นก็มานั่งคุยกันมันจะเป็นโต๊ะข้างนอกตรงนั้นน่ะถ้าไม่มีงานยายอุ่นลุงจะได้พบเจอกับหลายๆคนนะที่ห่างหายไปไหมเลือกตั้งเสร็จก็คงไปบ้านของตัวเองแล้วก็คงกลับนะหรือไอ้เรื่องไปพบตายายเนี่ยอาจจะหรือไม่ก็อาจจะไม่ก็ได้การพบแต่การที่พบปะกับคนหลายๆคนเพราะงานของยายอุ่นนะตานะแต่งตัวหล่อรอลูกชายคิดว่าลุงอ่ะจะขับเลยมางานมาบ้านศพเลยไงนะตาก็อยู่บ้านศพรอแต่ที่ไหนได้เห็นรถตู้ของลุงไปจอดหน้าบ้านของตัวเองยายอยู่บ้านรอโอ้ยเห็นแล้วรีบ ข้ามถนนเดินโดเดโดเดไปเอาสามล้อพ่วงขับเว้นไปบ้านตัวเองเฉย อะไรอะไรนะยายจะเจอหลานก่อนฉันได้ยังไงอะไร ฉันอุตส่าห์แต่งตัวหล่อมารอตั้งนาน <laughs> ก็น่ารักมากนะ น่ารักมาก ตาชาญเนี่ยแซนเห็นถึงความปิติยินดีตั้งแต่เมื่อวานละเมื่อวานที่ป้ามาทำไมอ่ะ เดี๋ยวก่อนจำไม่ได้ เมื่อวานป้ามาทำไมอ่ะออกมาตั้งใจมาเยี่ยมยายว่ายายป่วยหนักนะ มาเยี่ยมยายมาทั้งชุดทำงานอ่ะ ลุงเองมาทั้งชุดกางเกงยังวอร์มอยู่เลยทำงานอยู่เลย เออมานะนั่นแหละ ตาชอก็ขับรถมาที่บ้านหน้าบ้านลุงเลย มาด้วยความยิ้มแย้มปิติแล้วนะเมื่อวานนะ วันนี้ยิ่งมีความมั่นใจภูมิใจใหญ่เลยไปนั่งรอลูกเขย วันนี้ถึงได้กล้าแซวลูกเขยแล้วนะเมื่อวานป้าได้เอ่ยปากคุยกับตานะ วันนี้ ตาลูก พ่อตาละเอ่ยปากแซวลูกเขยไปหลายหลายดูเหมือนกันนะคะแต่แซนไม่ได้ยินเสียงของลุงตอบโต้ยังไงนะลุงอาจจะตอบโต้แบบ ก็ทักทายนะเพราะแซนได้ยินลุงขึ้นไลฟ์เมื่อตอนกลับมาแล้วว่าลุงก็ทักทายทุกคนโดยเฉพาะ อียายกาแฟไฟ หรือยายสองสาวนะคะพูดอะไรแบบ เอาดีเข้าตัวเหมือนกันนั่นแหละนิสัยพอๆกับนางหวายนะนิสัยความชอบ หรือมูลเขาเรียกอะไรอ่ะความชอบส่วนตัวเนี่ยจะเหมือนนางหวายมากๆนะไม่ชอบสุงสิงกับใครนะแล้ว อาจความอวดอาจจะไม่เยอะเหมือนนางหวายนะยายสองสาวเนี่ยนะความอวดอาจจะอวดแต่อวดเป็นอะไรอ่ะ รู้กาลเทศะว่าจะอวดใครอ่ะนะ อวดรวยอวดมีนั่นมีนี่อวดเหมือนกันแต่ไม่ถึงขั้นนางหวาย แล้วก็ คือนิสัยเหมือนกันนะที่แซนพูดถึง แต่มันมี นาง สองสาวดีกว่านางหวายนิดนึงตรงที่ว่าอวดแต่ไม่ได้อวดแบบ มีเขาเรียกอะไรอ่ะ รู้กาลเทศะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นางหวายไม่ชอบทำบุญ แต่นาง สองสาวทำบุญ อันนี้ก็คือข้อดีที่ แต่ชอบสำมะเลเทเมาชอบไม่ทำการบ้านการเรือนไม่ชอบ ชอบอยู่โดดๆไม่ชอบยุ่งกับใคร ใครมาแหยมกูแม่งด่าตะเพิดตะเลอตะเลอไปเลยอะไรทำนองเนี้ยนะไอ้สองสาวเนี่ยนะนิสัยนะคือใช้ไม่ได้อย่างหนึ่งนะที่แน่ๆก็คือดีละที่ออกจากลุงไป ลุงจะได้ไม่ปวดหัวนะเพราะว่านิสัยของแกมันเข้ากันไม่ได้หรอกนะ จะความเห็นแก่ตัวก็ไม่เท่านางหวาย นางหวายเห็นแก่ตัวกว่า แต่เห็นแก่ตัวแบบเงียบๆนะคะคือนางสองสาวมันยังมีการแบบ โล่งกว่า เขาเรียกอะไรทุกคน ตรงอ่ะ ตรงอ่ะ ฉันอยากได้ ฉันก็อยากได้ ฉันเห็นแก่ตัว ฉันก็จะเห็นแก่ตัว โดยมีเหตุผลอ้าง แล้วก็แบ่ง ชอบแบ่งอยู่ แต่นางหวายนี่จะแย่แบบ ถ้าบอกว่า เหมือนงูสองชนิดเหมือนงู งูตัวหนึ่งเรารู้ว่าพิษสงเป็นยังไง แต่อย่างนางหวายงูเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันมีพิษสงขนาดไหน ลุงบอกว่านะ พยายาม คือเหมือนแซนไม่เข้าใจเนาะ จะเอาชนะเหรอ ก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ แต่การพูดการจาไม่ดีเลย ลุงเองมาพูดวันนี้ว่าเห็นทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตา คนเราถ้าเป็นคนน่ะนะ มีสติ เราจะดูออกในแต่ละพฤติกรรมของแต่ละคนในขณะที่เราเจอนะ เขาคิดยังไง เขาเป็นคนยังไงนะ อย่างเช่นวันนี้ที่ลุงมาขึ้นไลฟ์แล้วเล่าถึงเจอคนโน้นเป็นอย่างนี้ เจอคนนี้เป็นอย่างโน้น นั่นก็คืออะไร ธรรมชาติของคนเมื่อเจอแล้ว เขาไม่เหมือนเดิม เจอแล้วเขาไม่ทักเรา เจอแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะ เช่นไปเจอยายสองซาว ลุงบอกว่าลุงพยายามที่จะยกมือไหว้ แต่ยายสองซาวครั้งแรกไม่รับไหว้นะ ลุงก็ไม่แน่ใจว่าเขามองไม่เห็นหรือเปล่า พอไปกราบศพออกมาก็พยายามไหว้อีกครั้งหนึ่งนะ เขาไม่รับไหว้นะ แล้วเขาก็ไปพูดในทำนองว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน คือคำพูดคำจาก็ไม่เหมาะสมแล้ว เพราะว่าคำนี้มันใช้สำหรับคนที่สู้รบปรบมือกันอยู่นะคะ คุณเขามาเขาไม่ได้มาสู้รบอะไรกับคุณ ถ้าไม่จำเป็นมากราบศพยายอุ่น เขาไม่มาให้คุณได้เจอหรือมายกมือไหว้คุณแน่นอนนะคะ เขาคงไม่ไปบ้านคุณแล้วก็เรียกคุณออกมาแล้วยกมือไหว้หรอก ลุงช่างไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดนะคะ แต่นี่เขาไปเจอคุณโดยบังเอิญในงานที่เขา เคารพ ผู้สูญเสียคนหนึ่งที่สูญเสียไปนะ เขาเจอคุณ เขาก็ทำตามผู้น้อยนะ กับผู้ใหญ่เมื่อเจอหน้ากันประเพณีไทยแค่นั้นคุณไม่รับไหว้ ไม่พอแต่คุณไปพูดจาไม่ดีอะไรทำนองเนี้ย อันนี้รายละเอียดเดี๋ยวแซนจะเอาไปพูดอีกคลิปหนึ่ง คนหนึ่งที่ร้อนรุ่มนะ มันหนีไม่พ้นนางหวาย ที่เห็นตายายหลาน ป้าลุงนะ แซวกันอุตลุด เอ๊ะ บ้านนี้มันเป็นยังไงยังไงแล้วนะ ฉันไม่เชื่อว่าไม่มีความรู้สึกนะ ขนาดตอนนั้นนะ น้าแหลบอกว่าจะไปจำปาดง พาตายายไปจำปาดง เอาโอ้ย คนนี้ดิ้นใหญ่เลยออกมาแขวะมาแซะนะ ตอนนั้นนะ คือนางไม่ต้องเก็บวาจาไง นางออกมาแขวะมาแซะ แต่วันนี้แซนไม่ทราบ เพราะว่านางพยายามที่จะทำตัวให้เป็น คนดีของ FC ไม่ไปแซะ ไม่ไปแขวะ ไม่ไปว่าพ่อแม่ ไม่ไปว่าอะไรใคร แต่ข้างในนะ น่าจะเป็นเหมือนกาต้มน้ำอะ ที่เดือดปุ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 ด ที่เห็นเขามีความสุขกัน นางเห็นครอบครัวที่นางไม่เอานะ นางไม่เอาพ่อแม่พี่น้อง นางไม่เอาผัว แต่ถ้าคนเหล่านี้ที่นางไม่เอาแล้วมีความสุข เขาทะเลาะกันดีๆ แต่ตอนนี้เขามาดีกันแล้วมีความสุข นั่นแหละเหมือนกาในน้ำที่เดือดกันปุดๆนะคะ คลิปนี้แซนก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนนะ แซนจะลองดูว่า 20 กว่านาทีเนี่ยมันจะโหลดได้ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่นะว่าประเด็นเรื่องราวหลากหลายนะ เรา แซนจะโหลดได้ประมาณไหน 27 หรือ 20 กว่านาที ถ้ามันไปรวดเดียวไม่ได้ก็คงต้องแบ่งครึ่งเป็น2 EP อีกแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้เราก็ต้อง จากกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะ บ๊ายบาย